สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่สามร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมเราช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับ สมเด็จเก่าสภาพใช้นะครับนี่นะ หาหนึกนุ่มเลยนะครับหนึกนุ่มเลยนะครับนะครับ ด้านหลังมีมวลสารนะครับ ครับ เนื้อพระนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับองค์นี้ครับแตกลายงานะครับ เป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นสมเด็จเก่าแตกลายงานะครับทั่วองค์เลยนะครับ หมายเลขสามครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับสภาพ หิ้งนะครับสภาพหิ้งนะครับ คูณวัดบ้านไร่นะครับ ครับ คมๆชัดๆนะครับปีหนึ่งสองนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปีหนึ่งสองนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นภาพปิดตานะครับ เป็นภาพปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับ นะครับ เก่านะครับ เป็นภาพปิดตาพิมพ์ปั้นเก่านะครับ หมายเลขห้านะครับเป็น หลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ นะครับ สภาพ ยังพอสวยอยู่นะครับ เหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับ หมายเลขหกครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานสภาพใช้นะครับ หลวงพ่อ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับสภาพใช้นะครับหมายเลขหกนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ หมายเลขเจ็ดก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมนะครับนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็น ขุนแผนนะครับใบพุทรานะครับนี่ครับ ภาพสวยเดิมไม่ได้ใช้เลยนะครับขุนแผนใบพุทราครับเป็นพันเนื้อดินนะครับ ขุนแผนใบพุทราอยุธยานะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับหูเชื่อมนะครับ สองสี่แปดสองนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ ออกระยองนะครับปีหนึ่งสี่นะครับวัดเขาสำเภานะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับเนี่ยสภาพสวยนะครับ หลวงพ่อโสธรวัดเขาสำเภานะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับปีหนึ่งสี่นะครับ ต่อไปหมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็น รูปหล่อนะครับหลวงพ่อกวยนะครับสภาพใช้นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อกวยสภาพใช้นะครับ สิบสองครับเป็น นะครับ วัดปากน้ำนะครับเคลือบแชลกนะครับ องค์นี้สภาพสวยนะครับ นี่ครับ หน้าตานิ้วติดชัดเจนนะครับ เลขสิบสามนะครับเป็น พระพรหมหลวงพ่อดูนะครับ ด้านหลังเป็นตายางนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ สิบสี่นะครับ เป็นเขี้ยวเสือนะครับเป็นเขี้ยวแกะนะครับเขี้ยวแกะรูปเสือนะครับ เป็นเขี้ยวแกะรูปเสือนะครับ มันๆนะครับพอมีอายุนะครับ สิบห้านะครับเป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนะครับ นี่เราจะใบนะครับ เราจะใบด้านล่างนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ อันนี้สิบหกนะครับเป็นหลวงปู่ทิมนะครับเป็นไม้แกะนะครับ เป็นไม้แกะรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับ ก็ปิดทองนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็น เหรียญหัวโตนะครับออกวัดมหาธาตุนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับหัวโตออกวัดมหาธาตุนะครับหลวง พระอาจารย์ทิมร่วมปลุกเสกนะครับ ก็สอนลึกเหมือนกันนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นถิ่นกำเนิดนะครับ ท่านหลวงปู่แหวนปลุกเสกนะครับต่อโคตรนะครับองค์นี้ต่อโคตรนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่สิมนะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องนะครับ เลขยี่สิบเป็น ราหูกลาแกะนะครับ ครับ เป็นราหูกลาแกะนะครับเนี่ย ด้านหลังมีรอยจานนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ ออกวัดแม่น้ำคูนะครับ ยี่สิบสองเป็นนางพญาเก่านะครับ นางพญาเก่านะครับตามซอกนะครับมี เศษผงเศษฝุ่นนะครับ เป็นนางพญาเก่าสภาพหิ้งครับหลังเป็นรอยนิ้วมือนะครับ ยี่สิบสามครับเป็นชินราชใบสีมานะครับเนื้อตะกั่วเก่านะครับ ตะกั่วแห้งๆซีดๆเลยนะครับตะกั่วเก่านะครับ ชินราชใบสีมานะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ เป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ยี่สิบห้าเป็นพระปิตานะครับคุกลักนะครับ เป็นพระปิตาคุกลักนะครับนะครับเก่าๆนะครับ สภาพหิ้งนะครับ ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกก็เป็นเหรียญแม่น้ำคูนะครับอันนี้มีต่อโค้ดด้วยนะครับนี่ครับ เหรียญแม่วัดแม่น้ำคูหมายเลขยี่สิบหกครับ นี่มีต่อโค้ดครับองค์นี้ครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับ พระเนื้อ ดินนะครับ เป็นพระคงนะครับเนื้อดินนะครับ องค์นี้ มียันด้านหลัง ที่แปดนะครับเป็น พระผงนะครับหลวงพ่อปอดวัดหัวป่านะครับเนี่ย เป็นพระผงรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อปลอดวัดหัวป่านะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับ สำนักคุณเนนนะครับหลังเป็นยันห้านะครับ เหรียญหลวงพ่อเขียนสำนักคุณเนนนะครับ สามสิบนะครับเป็นครุฑหลวงปู่สิงห์นะครับ ครุฑนะครับเนื้อตะกั่วนะครับชุบทองนะครับ นะครับคมๆชัดๆเลยนะครับนี่ครับ สามร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคนค้นพระนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ